สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหวานนะคะ ในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยหวานจะมาสอนทุกคนนะคะในการลง mod บ้านนะคะ แล้วก็ วิธีเอามาลงในเกม The Sims ทำยังไงงั้นก็ไปดูกันได้เลยนะคะผม ซึ่ง mod ที่หวานจะเอาลงบ้านนะคะ ก็คือเป็น mod จากเว็บ The Sims Results อันนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะพิมพ์จาก Google ก็ได้นะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ตามที่หวานแปะลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ก็ได้นะคะ หวานทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่า มันก็จะ ขึ้นมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ mod ทุกอย่างของ The Sims เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม Accessory เฟอร์นิเจอร์ เป็นบ้าน เป็นต่างๆนานาทุกอย่างเลยนะ ซึ่งเว็บนี้หวานชอบมาก หวานโหลดตั้งแต่ The Sims สาม แล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนการโหลด mod เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยหวานจะมาสอนโหลดบ้านใช่ไหม ถ้าใครอยากได้โหลดแบบ mod อะไรเงี้ยหวานเคยทำคลิปโหลด mod ไว้แล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยนะคะผม ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเราเข้ามาสู่ในหน้าเว็บนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมากดที่นะคะ มาที่ The Sims สี่ พวกคอลเลคชันต่างๆ พวกเสื้อผ้าหน้าผม หรือจะเป็นพวกทรง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รูปร่างหน้าตาซิม เป็น accessory เครื่องประดับ เป็นเสื้อผ้า เป็นสีตาเนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีทุก The Sims สาม The Sims สอง The Sims หนึ่ง ก็มีเหมือนกันอ่าเราจะมาโหลด The Sims สี่ ใช่ไหม แล้วก็มาชี้หน้า The Sims สี่ ไว้ แล้วเราจะโหลดบ้าน บ้านเนี่ยจะไม่มีเขียนว่า House หรือ Home นะคะ ใน The Sims เขาจะเขียนเป็น Lot แทนนะคะทุกคน อ่า คลิกไปที่ Lot ได้เลย เมื่อคลิกมาแล้วนี่นี่มันจะขึ้นโชว์เป็นบ้านทุกอย่างของ The Sims เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้ แล้วก็สามารถไปหน้าต่อไปก็ได้นะคะทุกคน อ่ะวิธีดูบ้านยังไงนะคะ ให้เราเล่นได้ แล้วก็ถ้าใครมีแต่ภาคหลักเนี่ยก็เล่นได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีภาคเสริมเลยนะคะ อ่ะเทคนิคดูง่ายๆก็คือ เรามาที่บ้านหลังไหนที่เราชอบดีนะ เราเลื่อนเลื่อนดูก่อนนะ อ่ะสมมุติเรามาเลือกบ้านหลังนี้แล้วกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเป็นเหมือนหมู่บ้านอะไรสักอย่างมากกว่านะก็มาคลิกที่อันนี้ได้เลยนะคะ คลิกรูปคลิกชื่ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน มันก็ขึ้นโชว์หน้านี้ถูกไหม มันอันแล้วเนี่ยรูปภาพเนี่ยก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะของ เอ่อ mod ตัวบ้านนี้นะคะ คือเราโหลดมาเนี่ยเราก็จะได้ทุกอย่างตามนี้แหละนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเอ่อทุกคนเนี่ยไม่อยากได้ mod ที่เป็นแบบว่า มี mod เสริมอะคือเรามีบ้านแล้วใช่ไหม เราอยากโหลดแค่บ้านแต่เราไม่อยากได้ mod เฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนั้นมาเราก็ต้องมาดูนะคะว่าเขาเนี่ย no ซี ซี หรือเปล่า ถ้าเขา no ซี ซี เนี่ยคือเป็นแบบตัวเกมอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มี mod เสริมเลยนะ ก็คือเป็นบ้านจากตัวเกมอย่างเดียว แล้วก็มาดูนะคะ ว่ารายละเอียดต่อไปเขาจะมีเขียนบ้านมีกี่ห้องนอน นี่เขาก็จะบอกนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องนอนนะคะ มี เจ็ด ห้องน้ำ สถานที่เนี่ยคือ เอ้ย พื้นที่คือ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ราคาบ้านเนี่ย อุ๊ย คนนี้บอกละเอียดมากเลยนะ มันมีจะมีบางคนที่แบบบอกไม่ค่อยละเอียดนะคะ แต่นี่ดีมากๆเลย บอกละเอียดมาก คือบอกราคาบ้านด้วยนะคะ ว่าถ้าจะซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย ในเกมเนี่ย ราคาประมาณ สี่แสน ซิมเมเรียน นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันว่าเขาใช้ภาคเสริมอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ของคนนี้เนี่ยน่าจะไม่มีบอกนะคะว่าใช้ภาคเสริมอะไรบ้าง ก็จากที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช้แค่ภาคหลักนะ <laughs> เพราะมันมองมีต้นไม้เยอะเหลือเกินนะคะ น่าจะมีภาคอื่นๆด้วย เดี๋ยวเราโหลดทิ้งไว้แล้วเราเข้าไปดูในเกมก็ได้นะคะ อ่ะกดโหลดตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ มันก็จะให้ยืนยันว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่า เราก็พิมพ์ยืนยันตัวเลขตามนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วกด continue อ่ะเสร็จปุ๊บก็รอสิบวินะคะอันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าเว็บที่แบบว่าเราเนี่ยต้องค้างหน้าเว็บเขาอยู่ตลอด เราห้ามแท็บเด็ดขาด ถ้าเราแท็บไปหน้าอื่นหน้านู้นหน้านี้เนี่ย มันจะ stop เวลาไว้นะคะ หวานเคยทำแล้ว ตอนที่หวานโหลด mod เยอะๆ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออพร้อมดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่ง อ่ะเขาก็จะหมุนๆอย่างนี้นะคะ เราก็รอสักครู่หนึ่ง รอจนกว่าเขาจะขึ้นโหลด ไปให้นะคะ นี่เขาขึ้นโหลดมาให้แล้ว โอเค คราวนี้เราก็ไปดูในโฟลเดอร์เราดาวน์โหลดของเราในคอมกัน โอเคค่ะ มาถึงในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของหวานแล้วนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดคลิกขวานะคะ มันก็จะเป็นขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนเนี่ย เอ่อ ให้คัดมานะคะ คัดก็คือนำออกมานะ มันก็จะเป็นจางๆแล้ว แล้วเราก็ไปที่ document document เนี่ยต้องเป็นของ คอมเท่านั้นนะคะ Document จะไม่ไปอยู่ใน Drive C Drive D Drive E เด็ดขาด มันจะอยู่ในคอมเลยก็คือ This พี ซี มา Document เลย โอเคนะคะ แล้วก็มาที่ Electronic Arts The Sims สี่ โอเค เรียงตามนี้นะคะ This พี ซี Document Electronic Electronic Arts The Sims สี่ แล้วก็มาที่ไม่ใช่ mod นะคะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ mod ค่ะ มันคือบ้าน เราต้องมาที่ Tray ค่ะ Tray นะ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือมันเป็นข้อมูลบ้าน ข้อมูลตัวซิมเราทุกอย่างเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ทุกคนห้ามลบเด็ดขาดนะ ไม่งั้นข้อมูลที่เราสร้างมาบ้านตัวซิมที่เราเคยสร้างมาเนี่ย มันจะลบหายทิ้งไปหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราคัดมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม เราตัดมา แล้วก็มากด place เพื่อวางค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาแล้วนะคะอ่ะเราก็มาจิ้มที่มันนะ แล้วเราก็กดคลิกขวาอีกทีนึง แล้วก็มาที่ extract here extract ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือแยกที่นี่นะคะ ก็คือให้ไฟล์เนี่ยมันแตกไฟล์ออกมา อ่า นี่คือวิธีแตกไฟล์นะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็รอสักครู่นี่ เนี่ย อันนี้คือน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยลบได้เลย อ่ะ เราก็สามารถคลิกที่มันหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กด delete ลบ คลิกที่มันหนึ่งที กด delete ลบ อย่างนี้นะคะ ได้เลย โอเคค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเราก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปในเกมกันเลยนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่โลโก้เกมได้เลยนะ นี่มันก็เตรียมเกม ใครที่รอหน้าเกมอย่างนี้นะคะ รอเข้าเกมแล้วเกมยังไม่มาเสีย ทุกคนแบบใจใจร้อนนะ The Sims สี่ อ่ะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะไฟล์ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นการประมวลผลของเกมอ่ะจะค่อนข้างช้า ยิ่งเรามี mod เยอะก็จะยิ่งช้าลง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ไม่ต้องไปกดเข้าเกมหนึ่งทีแล้วรอ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปกดค้าง ไม่ต้องไปกดซ้ำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็รออย่างนั้นจนกว่ามันจะมา เว้นแต่ผ่านไปสิบนาที จนเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมาแล้วแหละ อันนั้นเราค่อยรีคอมก็ได้ทีหนึ่งแล้วก็เข้าเกมใหม่ก็นั่นเอง โอเคค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าเกมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่โหลดเกมนะคะ โหลดเกมนี่สำหรับคนที่มีไฟล์เกมอยู่แล้วนะ ซึ่งหวานจะมาเล่นครอบครัวของหวานนะคะ นี่ก็คือครอบครัวนี้ เพื่อมา test บ้าน test อะไรอย่างนี้นะครับผม วิธีการลงบ้านในเกม The Sims เนี่ยก็คือพอเราเข้ามาสู่หน้าเกมอย่างนี้แล้วใช่ไหม เรามากดตรงนี้ค่ะ สามจุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่จัดการละแวกพื้นที่ กดบันทึกก่อนนะคะ ถ้าเราเล่นอยู่ก็กดบันทึกแล้วค่อยจัดการ เพื่อเราจะมาจัดการในแผนที่บ้านของเราทั้งหมดได้เลย บ้านพื้นที่เราเนี่ยที่เราโหลดมาจำได้ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็จะไปหาเมืองที่พื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่ ถ้าใครมีแค่ภาค เอ่อ ภาคหลักเนี่ยก็คือก็ต้องดูพื้นที่ของบ้านนะ สามารถไปจิ้มดูอย่างนี้ได้นะ จิ้มดูได้ว่าพื้นที่เนี้ยกี่ตารางเมตร เขาเรียกตารางเมตรหรือเปล่า ก็สามารถดูได้นี่ไหม หกสิบสี่ แล้วเนี่ย เออ สามารถมาจัดการได้นะ ก็กดก่อสร้างนะคะ คลิกที่บ้านหนึ่งทีแล้วกดก่อสร้างเมื่อกี้นี่นะ อ่า มันก็จะมาแล้ว อ่ะ วิธี control วิธีหมุน วิธีอะไรนี้หวานทำคลิปไว้แล้วนะคะ สอนผู้เล่นใหม่ เมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะกดล้างพื้นที่หมดก็ก็ได้ หรือว่าเราจะมาซ้อนทับเลยก็ได้ แต่หวานจะซ้อนทับให้ดูเลยดีกว่าเนาะ ก็มาเปิดที่แกลเลอรี่ค่ะทุกคน เสร็จปุ๊บนะคะ มาที่หน้าคลังเก็บของนะคะ แล้วก็มาดูบ้านของเรากันว่าบ้านเราชื่ออะไร ซึ่งบ้านของเราชื่อเนี่ย น่าจะอันนี้เลย อันแรกเลยเนี่ย Medieval Village อันนี้นะคะ กดไปดูหนึ่งที นี่เห็นไหม เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยมีภาคเสริมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งโอ้โห ผักเสริมหมดทุกอันเลย เขาบอกไว้อยู่ว่าบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านให้เช่าอยู่อาศัย แสดงว่าตอนนี้หวานเอาลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเออมันจำกัดให้เป็นแค่พื้นที่อยู่อาศัยให้เช่า หวานต้องมาแก้ไข แก้ไขนี้ก่อนนี่ แก้ไขสถานที่นี้ก่อน จากบ้านพักอาศัยเนี่ยให้กลายเป็นให้เช่าที่อยู่อาศัยแทนนะคะ นี่พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูต่อ ที่แกลเลอรี่แล้วก็มาที่อันนี้ นี่เห็นไหมจะสามารถวางได้แล้ว เพราะว่านี่ชนิดบ้านเช่าให้เช่านะคะ เราก็กดวางไป เขาถามว่าจะตกแต่งพร้อมเครื่องเรือนไหมก็แน่นอนค่ะ เขาจัดการเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็วางพร้อมเครื่องเรือนไปเลย อ่า เสร็จปุ๊บก็รอเขาหมุนสักครู่นะคะ หมุนเนี่ยมันอยู่ที่ความแรงคอมด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันต้องประมวลผลหนัก ยิ่งบ้านใหญ่ยิ่งประมวลผลเยอะนะคะ อันนี้มันก็จะแจ้งเตือนว่าเอ่อมีอุปกรณ์บางอย่างในเกมน่าจะเป็นพวก debug อะไรเงี้ยค่ะ โดนเอาออกไป แปด อย่าง อืม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าน่าจะเป็นแค่ของ object นิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ นี้ก็จะมาแล้วเห็นปะ ขอเป็นตอนกลางวัน กดตอนกลางวันตรงนี้นะคะ ตอนนี้ อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นในเอ่อ patch ของ ภาคไทยอะที่มันเป็นโทมารังอะเออ อันนั้นอะคือมันเกี่ยวกับการให้เช่าอยู่อาศัยนะคะ ก็จะเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้ สามารถที่จะแบบเออมาอยู่พื้นที่นี้ได้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็ครบเห็นปะไม่ต้องสร้างบ้านไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ครบมาก โอเคค่ะ ต่อไปเนี่ยหวานจะมาสอนลงบ้านที่แบบมันมีบ้านอยู่แล้วนะคะ วิธีการซื้อบ้านเลือกบ้านนะก็คือพื้นที่ไหนที่มันไม่มีไอ้กลมๆตรงเนี้ยจิ้มอ่ะก็แสดงว่าพื้นที่นั้นอ่ะสามารถเข้าไปอยู่สามารถไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่บ้านหลังนี้ก็จะโล่งๆเห็นไหมซึ่งหวานเนี่ยจะมาจัดการบ้านหลังนี้นะคะ นี่ก็กดคลิกหนึ่งทีนะคะที่บ้าน แล้วก็มาที่ก่อสร้างตรงนี้นะคะ เป็นรูปค้อน อ่ะเสร็จปุ๊บมันก็จะพามาอยู่ที่นี่แหละแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการล้างที่ดินก็ได้นะคะ ล้างที่ดินเนี่ยกดตรงนี้นะ กดตรงรูปรถแทรกเตอร์หรือเปล่า รถไถอ่ะคลิกหนึ่งทีมันจะถามว่าจะล้างที่ดินนี้หรือว่าจะแค่รื้อถอนนะคะ ล้างที่ดินก็คือล้างทั้งบ้าน ล้างทุกอย่าง ส่วนรื้อถอนเนี่ยน่าจะเป็นแค่พื้นนะคะกดพื้นเห็นไหมพวกพื้นๆอ่ะอาจจะไม่เห็น พื้นๆที่มันเป็นแบบว่าเราพ่นๆเป็นสีๆไว้นะคะ ตรงพื้นมันก็จะหายไป แต่ถ้าเรากดตรงเนี้ยบ้านเนี่ยบ้านทั้งหลังมันก็จะหายไปเลย เห็นไหมมันจะมีแจ้งเตือน อ่ะ นี่ก็จะหายไปหมดแล้ว บ้านก็จะโล่งโปร่งอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเนี่ยหวานจะมาลงบ้านนะคะ แล้วก็จะย้ายให้ซิมเราเนี่ยย้ายมาอยู่บ้านใหม่กัน ก็คือขั้นตอนเนี่ยก็คือลงบ้านปกติเลยนะคะ มาร์คที่ดินไว้ สามสิบคูณยี่สิบ นะคะ แล้วก็เลือกบ้านได้เลย เราเป็นพื้นที่พักอาศัย อ่า แล้วก็เลือกว่าเราจะเป็นบ้านประมาณไหน อ่ะ ประมาณนี้แล้วไหม อ่ะ เหมือนเราอยู่ในป่า อ่ะ มีเครื่องเรือนให้เรียบร้อย โอเค นี่เรียบร้อยมันก็จะมาแล้ว แล้วเราก็กดออกนะคะ แล้วไปที่จัดการละแวกพื้นที่ได้ บันทึกนะคะ บันทึกก่อน นี่กลับไปเล่นที่ซิมตัวเดิมนะคะ ก็กดที่ซิมหนึ่งทีแล้วก็กดเล่น โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ย เราต้องมาทำการย้ายบ้านใช่ไหม ซึ่งย้ายบ้านของเราเนี่ย เราก็จะ อ่ะ มาที่โทรศัพท์นะคะ ของซิมตัวไหนก็ได้นะ แล้วก็กด อ่า เดินทางนะคะ นี่ รูปรถ แล้วเราก็มาที่ย้ายครัวเรือนครับผม อ่ะ แล้วซิมเราเนี่ยก็จะโทรศัพท์นะคะ หา เอ่อ เขาเรียกว่าโทรศัพท์เพื่อคุยกับคนขนของแล้วกัน เออ <laughs> เรามีเงินอยู่เป็นล้านเนี่ย เราสามารถซื้อบ้านได้ทุกหลังเลยนะคะ ไม่ว่าบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ <laughs> ซื้อได้หมดเลยนะ เห็นไหม เขียวหมดเลย เขียวหมดเลย แต่ที่เราจะย้ายเนี่ย เราจะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราเพิ่งลงแกลเลอรี่ไว้ กดคลิกหนึ่งทีนะ แล้วก็กดเป็นรูปรถอย่างนี้นะคะ ยืนยัน เขาก็จะถามว่าบ้านเก่าเนี่ย ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย จะเก็บเครื่องเรือนไว้ไหม หรือว่าจะขายเครื่องเรือนทิ้งให้หมดแล้วเหลือแต่ตัวบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราอยากขายกดขายมันก็จะได้เงินเพิ่ม ส่วนย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยจะมีเครื่องเรือนไหม หรือจะไม่มีเครื่องเรือน หรือจะล้างพื้นที่ดินเป็นพื้นที่ว่างๆเลย เราก็กดมีเครื่องเรือนไว้ เพราะเราจะเอาบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ซื้ออสังหาเลย เรียบร้อยนะคะ มันก็จะไปอยู่แล้ว เราก็รอสักครู่นะคะ โอเค เราก็จะมาถึงบ้านหลังใหม่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วิธีย้ายบ้านง่ายๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ ก็เข้ามาดูได้มาเช็คนะคะว่า เอ้ย เราสามารถเข้ามาอาบน้ำเข้ามาทำนู่นทำนี่ได้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากเนี่ยที่เราลงแกลเลอรี่อะไรเงี้ย พื้นที่เขาอะมันแคบมากๆ ทำให้ซิมเดินอะไรเงี้ย มันจะขึ้นว่ามันเดินไปไม่ได้ เพราะมันเกะกะ บางทีเราก็ต้องขายทิ้งนะคะ เราก็ต้องมาเช็คว่ามีอันไหนที่เราใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้าง เราก็ต้องให้ซิมมาเช็ค จะได้รู้ว่าแบบเออทำอะไรได้ไหม อ่ะนอนได้ปกตินะ ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่ามอง มองก็ปกติดีนะ มานั่งโต๊ะนี้ได้ไหม อ่ะนั่งได้ปกตินะ เออ ไม่มีปัญหาเลย นี่ก็เดินได้นะคะ โอเค ก็มีแค่นี้เนาะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้หวานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปหน้ามีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ The Sims มาอีก ก็จะมาทำคลิปแชร์กันนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ